วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง การอยู่เกินวีซ่านะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเวอร์วีนั่นเองนะครับ ก็คือมีหลายคนถามนะครับว่าถ้าอยู่เกินวีซ่าเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็คือมันต้องเท้าความก่อนนะครับ ก็คือช่วงนี้ตั้งแต่ตุลาเมื่อปีที่แล้วนะครับเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้านะเที่ยวประเทศ ที่ไต้หวันเนี่ยนะครับ คราวนี้มันก็มีคนที่ ใช้วิธีวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยว แล้วก็อยู่เลยวีซ่าเพื่อจะหางานทำนะครับ คล้ายๆเหมือนผีน้อยที่ เกาหลีนะครับ แต่คราวนี้มันเกิดที่ไต้หวันนะฮะคราวนี้เวลามาแล้วมันเกิดไม่เป็นอย่างที่ หวังไว้นะครับ ก็คือมันก็เลยรู้สึกว่างานไม่ถูกใจงาน ไม่ใช่ถูกเอาเปรียบคราวนี้ก็เลยทำให้การอยู่เลยวีซ่า 14 วันนะครับ ก็เกิดปัญหาขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น เกินที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับเขาบอกถ้าเกินไม่เกิน 10 วันเนี่ยนะครับเขาจะเสียค่าปรับอยู่ที่ 2,000 เหรียญนะครับ 2,000 เหรียญไต้หวันนะครับ แต่ถ้าเกิน 30 วันไปเนี่ยเขาคิดอยู่ที่ 4,000 นะครับ 4,000 เหรียญไต้หวันนะครับ ถ้าเกิน60 วันขึ้นไปนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก 6,000 เหรียญไต้หวันนะครับ ส่วนเกินถึง 90 วันนะครับ 90 วันเนี่ยก็อยู่ประมาณ 8,000 เหรียญนะครับ นี่คือเสียค่าปรับนะครับ แล้วก็จะปรับสูงสุดเลยนะครับ ตั้งแต่ 91 วันขึ้นไปนะครับ 1 ปี 2 ปี 3 ปีเนี่ย ก็คือจะปี 1 2 ปี 3 ปีก็ช่างเวอร์วีนะครับ ก็จะเสียอยู่ที่ 10,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าตอนนี้รู้สึกว่า อยากกลับแล้วนะครับ ก็ สามารถที่ไปเสียค่าปรับได้ที่ตม.นะครับ ที่สนามบินเถาหยวนนะฮะ T1 นะฮะ Terminal 1นั่นเองนะครับ ก็ไปเสียค่าปรับได้นะครับ เสียค่าปรับเสร็จปุ๊บเราก็สามารถนำบิลค่าปรับไปซื้อตั๋ว กลับประเทศได้นะครับ ก็มีขั้นตอนแบบนี้นะครับ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือว่ามันเกิดจากการที่อยากจะ บางคนก็อยากจะหางานทำเนาะคือถ้ามาแบบเอเย่น นะครับเขาคิดว่ามาเอเย่นเนี่ยเสียเป็นแสนนะ แต่ถ้ามาท่องเที่ยวแค่บีค่าตั๋วมา แต่ผลลัพธ์มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ มันก็เกิดผลเสียตามมานะครับ ต้องมาเสียเงินหมื่น ต้องมาเสียเงิน 8-9 พันเหรียญนะครับ ยังไม่แปลเป็นไทยนะ ก็ลองไปแปลงดูนะครับ ก็เสียเงินไม่ใช่เหตุนะครับ ยังไงก็มาถูกกฎหมายดีกว่านะครับ ถ้าคิดจะมาทำงานไต้หวันนะครับ เสียมากหน่อยแต่ก็ ถูกกฎหมายนะฮะ เดินได้อย่างสง่าผ่าเผยนะครับ แต่ถ้าเรามาอย่างนี้ สักวันหนึ่งก็ต้องโดนจับ กลับส่งประเทศก็ต้องเสียค่าปรับเองเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น มาถูกต้องจะดีที่สุดนะครับ